กระต่ายโพสต์ภาพโชว์หุ่น ทีเด็ดแคปชั่น ที่ชาวเน็ตสุดทนถล่มแซะ หลังจากที่กระต่ายพรรณนิภากับไพบูลย์แสงเดือน ออกมาเปิดใจยอมรับว่ามีลูกด้วยกัน พร้อมทั้งบอกเกิดจากความรักของทั้งสองคน และครูไพบูลย์ก็ได้เคลียร์ประเด็นอดีตภรรยาที่เลิกกันไป สาม ปีแล้ว เอมิรา ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการ และแฟนคลับเข้าให้กำลังใจจำนวนมาก แต่ก็ไม่วายเจอดราม่าตามมาเช่นกัน ล่าสุด กระต่ายโพสต์กลับ โพสต์ภาพตัวเองผ่านเฟซบุ๊กพร้อมแคปชั่น ไม่ได้อยากเป็นเสือ อยากเป็นน้องแมว โพสต์นี้ไม่พ้นเจอชาวเน็ตแซะกระหน่ำกันเลยทีเดียว